วันนี้นะครับอยู่กับนารา เทปแรกเลย เรามาลอง cast เกมกัน
จะมีตัวลองมาดูกันสิว่าจะมีตัวสีอะไรกันบ้าง
นี่ ไป เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลย
โอเค
ไปเลย
ไปเลย
นี่น่ากลัวไหมน่ากลัวไหม
น่ากลัวสิ
น่ากลัวนะ
เหมือนผีตัวจริงเลย ขอ
มาแล้วหล่นมาแล้ว
ขยับก่อนไหน
นี่ไงป๊าป๊าเห็นเนี่ย
ยัง
เด็กน้อยมาละ RNK มาเลย
ไป รอด้วยสิ
เก็บก่อนมาเก็บก่อนเนี่ยกุญแจเก็บกุญแจหรือยัง
เนี่ย
เก็บกุญแจเสร็จมาเปิดกล่องต่อ
เอา
บอกก่อนนะว่านี่ไม่เคยเล่นเลยนะป๊าป๊าไม่เคยเล่นเลยกล่องอะไรเนี่ย
นาราเคยดูอย่างเดียว
อุ้ยเปิดล็อกด้วย ได้ตัวเมิร์ดน้ำลายยืดมาอันหนึ่ง เพื่อนดูสิ น้ำลายยืดเลย
ขอ
เหมือน
เดี๋ยวกลับมานะ ต้องไปทาง
ไปไหนล่ะ
เอาก็ไปทางที่เราก็ต้องไปอ่ะทางที่เราต้องไป
ไปยังไหนล่ะ
เอ้าต้องมาทางนี้ก่อนลืมไป
ดูงงๆนะเนี่ย
เราต้องกลายเป็นดาบก่อนไง
ขึ้นมาเลยเร็วๆทำไมอ่ะ
ขึ้นไม่ได้เนี่ย หน้าติดน่ะ
หนักตูดเหรอ ขึ้นไม่ได้เร็วๆดิโดดโดดกระโดดขึ้นมา
จึง
เออนั่นไง เร็วๆเร็วๆรอจนขา
ได้แล้ว
รอจนปวดขาแล้วเนี่ยเอาเร็วมาถึงละ
กำลังถึง
อะไรเนี่ยกษัตริย์สีน้ำเงิน ก
ได้แล้ว
ดได้อะไร โอ้ปลดล็อกดาบด้วย มีมังกร
ว้าว มีมังกรนะเห็นมังกรด้วยขึ้นไป
มันพ่นไฟแล้วโอ้
เดี๋ยวเราเข้าไป ในมุมนั้นนะที่มันเป็น
ฮะ
น้ำนุ่นน่ะ
น้ำนุ่นเหรอ
ใช่
เอาไปไม่รอเลยเหรอ
นาราลงไปแล้ว
เอา
รออยู่นี่
รอก่อนสิ
รออยู่
เดี๋ยวจะแซงให้ดูไป กันเลยเพื่อนๆรอดูนะอุ้ยอะไรเนี่ย
จึง จึงจึง
เอา
จึงฉันขึ้นมาแล้ว
โดดละ
รอด้วยสิ
เราต้องเข้าไปในถ้ำนี้ใช่ไหม
จึงจึงจึง จึง จึง
โดดได้
เอ้าตก
โดดได้ไหม โดดได้ไหมโดดได้ไหม
ยัง เดี๋ยวมาได้แล้ว
มาได้ละ
กระจึง
เร็วๆเราจะเจออะไรบ้างเนี่ยข้างใน
จะเจอกับแมงมุม
ดูด้วยเหรอ อุ้ย
จริงๆด้วยมีแมงมุม
เราต้องกดตัว E ว้าวมันอยู่ข้างบน ตายเดี๋ยว ต้องทำอุ้ยแมงมุมมันมีสองตัวเดี๋ยวนาราฆ่าตัวนู้นแล้วกันเดี๋ยวป๊าป๊าจะจัดการตัวนี้เอง
ป๊าป๊านาราฆ่าตัวอยู่ข้างหน้านะ
อุ้ย ได้เลย ตายซะเถอะเดี๋ยวโดนปล่อยพลังก่อน อุ้ยต้องหลบก่อนหลบแบบซิกแซก
เย่ของ เห็นไหมนาราตายตัว
ยังไม่ตาย
ยังไม่ตายเหรอ
ใช่แล้ว
กระโดดเอา
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งวอกแวกอย่าพึ่งวอกแวกจัดการของตัวเองก่อนของป๊าป๊าจะตายแล้ว ของป๊าจะตายแล้ว <laughs> มันขวิดอะ
เย่ของน้าตายแล้ว
โดนแมงมุมขวิด แมงมุมอะไรมันขวิดได้ด้วย
เก็บตังค์ดีกว่า
มีเหรียญล่นมีเหรียญล่น มีเหรียญล่นได้เหรียญละไปสะสมเหรียญก่อน แล้วกระโดดทีนึงสิ
แล้วก็ได้เรียนแล้ว
ไปทางไหนต่อเนี่ย
ไปข้างหน้านี่สิ
อ๋อนี่ไงนี่ไง เราได้เหรียญแล้วมีแมงมุมด้วย เราซื้อแมงมุมก่อนกดได้ไหมแมงมุม
กดมุมนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วกดเปลี่ยนที่เป็นวงกลมอ่ะ
นี่ใช่ไหม
ใช่แล้วแล้วก็ปลดล็อกก่อน แล้วเราก็สามารถกลายเป็นแมงมุมได้แมงมุมมันสามารถไต่ไปไหนได้บ้าง เฮ้ยมันโดดอุ้ย <laughs> ตาย
เย่นะไม่ตาย
ไม่ใช่แบบปัดอุ้ย เดี๋ยวแป๊บ
ตายแล้วรออยู่นี่
มันโดดทีนึงเด้งไปไกลเลย
<laughs> แต่นาราโดดทีนึงก็ถึงเลย
เหรอ
นี่
อยู่ไหนเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวก่อนดำน้ำอุ้ยมันโดดขึ้นไม่ได้
รออยู่นะ
อ๋อ ได้ มีบอกรออยู่ด้วย <laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวตามไป มันโดดทีเดียวลงลาวาไปเลย
กำลัง อยู่ที่แมวอยู่
อ๋อ
ใกล้ๆแมว
ป๊าป๊าโดดทีเดียวอะ
แต่นาราเจอแมวแมงอะไรไม่รู้หน้าประหลาดประหลาด
ลงลาวาไป
น่ากลัวอีกด้วย
โดดไปปิ้ว <laughs> มาแล้ว
หน้าประหลาดประหลาดอีกด้วยนะแมวข้างหน้านั่นน่ะ
ไหนโอ้แมว
เห็นไหม นาราก็เคยดูร่างนั้นนะ
อ๋อ บอกว่าอะไรนะปลดล็อกเสร็จสิ้นการกวดวิชาเอาอันนี้คือเพิ่งเริ่มเหรอป๊าป๊านี่ไงนี่ไงจะเดินไปไหน <laughs> เดินเร็วด้วยนะ มีหลายขาเดินเร็วมากเลย
พ่ออยู่ไหน
นี่ไงนี่ไงนี่ไงป๊าป๊าอยู่ข้างหน้าเนี่ยอยู่ข้างหลังข้างหลังแมวอ่ะดูข้างหลังแมว
เราเจอแล้ว ไป
เดี๋ยวก่อนนะกำลังหาอยู่นี่ไงปลดล็อกฟรีเดินขึ้นมาบนมันจะมีเขียนว่าปลดล็อกฟรี
ป๊าป๊าดู ป๊าป๊าอยู่ไหนเลย
นี่ไงข้างหลังแมวไงไม่รู้เรื่องเลย <laughs> เด็กน้อยไม่รู้เรื่อง เด็กน้อยไม่รู้เรื่องเลยมันเดินเร็ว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 กระโดดแล้วนะ
ขอตั้งกล้องก่อน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ได้หรือยังได้หรือยัง
อะไรได้
กดทีนึงปลดล็อกฟรีอุ้ยนี่ มาเข้ามานะคลิกก่อนคลิกที่ฟรีนั่นก่อน
น่าจะเข้าแล้วนะ
โอเคเข้าไปนะเข้าไปละ แล้วมาตรงนี้มาตรงนี้มันจะมีไม้อยู่อันหนึ่งนี่ เห็นไม้ตรงนี้ไหม ไม้อีกไม้อีกเนี่ยที่ป๊าป๊ายืนอยู่เนี่ยเห็นไม้ไหม
เห็น
เอ้ย ไม้มา
ป๊าป๊าเราต้องขึ้นไปมุมสไลเดอร์อะ
เดี๋ยวก่อนขึ้นลงมาก่อนลงมาหาป๊าป๊าก่อนเห็นไหมเห็นไหม
ให้ทำอะไร
นี่ไงนี่ไงไม้ตรงเนี้ยหยิบไม้ก่อนเออหยิบไม้ตรงนี้เออแล้วก็มาที่หมานี่ ด็อกนี่แล้วเราก็เอามาให้ แล้วเราก็จะได้เหรียญเห็นไหม
ไหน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 
ได้เหรียญเยอะเลย แล้วเราก็จะได้ใช้กุญแจเปิดหีบก่อน
ป๊าป๊า
มาที่หีบด้วยมาที่หีบอุ้ยได้อะไรเนี่ย ได้ตัวขวาน
ป๊าป๊าอยู่ไหน
เป็นตัวขวานเอาเป็นตัวขวานซะละ
ป๊าป๊าอยู่ไหน
นี่ไงนี่ไงอยู่ข้างล่างไงข้างๆอะดอกไง
อ๋อ
ลงมาก่อนลงมาก่อนเห็นไหมเห็นไหมตรงเนี้ยตรงเนี้ย
เห็น
มันจะมีตรงนี้ นั่นแหละ
มาแล้วมาแล้ว
แล้วก็จะกลายเป็นตัวนี้กลายเป็นตัวนี้
กำลังแล้วเราก็ต้องไปมุมนี้ลาจำได้
ได้หรือยังได้หรือยัง อ๋อได้ของแล้วนะ
ป๊า นาราเจออันนี้ด้วย
เดืออะไรน่าสนใจไหม
น่าสนใจสิ
น่าสนใจ
ก็คือจะเป็นกุญแจอ่ะกุญแจที่เปิดในปราสาทอ่ะ
เอาเหรอ โอ้พูดในภาษาด้วย
ใช่เราก็ต้องไปตามหามุมมันจะอยู่มุมสไลเดอร์อ่ะเดี๋ยวนาเก็บมาให้นะ
อยู่สไลเดอร์เลย โอเคโอเค
อุ้ยเราเจอลาวาอีกด้วยมานี่ก่อนสิมาตามนาก่อนสิ
สำรวจนี่ก่อน ขอสำรวจก่อนโอ้มีลาวาด้วยเหรอ
ใช่อยากไปดูกับนาราไหมล่ะ
ได้สิโอ้ยมีเดียวมีกล่องรางวัลนี่ตัวหีบใช้กุญแจก่อน
ไปเจอสติ๊กอีกแล้ว
อุ้ยได้นี่ได้ทองด้วยโอ้ มาเอาหีบสมบัติด้วย ถ้าเราได้หีบสมบัตินะเราก็จะเปิดได้ตัวเมิบเมนี่ตามป้ามาก่อน แล้วตามป้ามาเห็นไหม ตรงนี้ตรงนี้
นะ
ข้างหลังข้างหลังเนี่ยเห็นไหมเห็นอะด็อกสี ส้มๆนี่ไหม
เห็น
ตามมาตามมากดก่อน กดใช้คีย์ใช่เลยได้หรือยัง
กดนี่ใช่ไหม ใช่แล้ว
เจอแล้วเราเจอแล้วเราไปตามหาตรงนี้ นี่ ตัวที่เป็นหน้าผีเนี่ยเก็บก่อน1อันแล้ว
ป๊าป๊ารอนาด้วยสิเมื่อกี้นาราคิดว่าจะไปเก็บกุญแจ
นี่ไงที่ป๊าป๊ายืนเนี่ยโดดเก็บได้หรือยังเก็บหรือยัง
เนี่ย
อ๋อไม่มีต้องลงมาข้างล่างก่อนนี่มาตรงนี้ ข้างล่างก่อนกดตัวนี้ก่อนเก็บนี่ตรงนี้
กำลังไป
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เอ้ข้างบนนั่นแหละเก็บไป
ป๊าป๊านาเจอหมาอีกตัวหนึ่ง
ใช้ดาบสีน้ำเงินมาหรือยังต้องฟัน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  มาหรือยังมาหรือยัง
น่าจะเอาไม้ให้หมา พ่ออยู่ไหนบนโน้นเหรอ
อ๋อ ใช่บนนี้เดี๋ยวป๊าป๊าไปรับอยู่ไหน
แล้ว มามุมนี้แล้ว
อยู่ตรงไหนละ
ป๊าต้องขึ้นบนโน้นมาก่อนถูกต้องมันนั่นนาราเป็นตัวสีชมพูนะ
นี
ป๊าป๊า
่
แต่เมื่อกี้นะเอาสปริงให้หมา
อ๋อเหรอได้ด้วยเหรอป๊าต้องเอาสปริงให้ตัวเขียวๆนี่ไงต้องซ่อมมัน
ใช่ อุ้ยอันนี้
ตัวอะไรอะ jump pad
ป๊าเราจะไปเลยนะมุมที่เป็นลาวาน่ะ
อ๋อ ป๊ารู้ละ jump pad มันคือแบบทำให้โดดสูงขึ้นอ๋อนี่ไง เราก็จะเจอ jump pad อีกอันหนึ่งมาหรือยังมาหรือยังมาหาป๊าป๊าสิ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ขึ้นมาข้างบนเลยอุ้ยได้เมื่อตัวเด็กเขียวเราจะไปได้ไหมเนี่ยได้3อันแล้ว ขาดอีกอันนะขาดอีก2อัน
กำลังไป
อยู่ตรงโน้น
นายเห็นป๊าป๊าแล้ว
ได้ตัวเขียวหรือยังเดี๋ยวขึ้นไปหาเดี๋ยวป๊าป๊าขึ้นไปหาป๊าป๊ามาเอาสปริงอยู่เพราะว่าเราต้องเอาสปริงไปซ่อม
ไปแล้ว นายเห็น ไหม
jump pad อะไอตรงเนี้ยเห็นไหม
นี่
ไอเดี๋ยวเราต้องเอาสปริงไปซ่อมตัวเนี้ย
ไหน
ซ่อมตัวเขียวๆนี่แหละ นี่เดี๋ยวขึ้นไปหาไป
นี่
แล้วเอาโดดไปขึ้นเฉยเลย มันโดดไปขึ้นเฉยเลยมาละโดดได้ละป๊าป๊าโดดได้ละ โดดดึง เกือบไปนี่ต้องเอาซ่อมนี่
ไหม
นี่ป๊าป๊าโดดขึ้นนี่ตรงเขามันอ่ะเอ้า
เย่นาไปได้แล้ว
เอาเหรอ
มีหีบอีกด้วย
มีเห็ด
ไม่ใช่เห็ด หีบ
หีบ <laughs> อ๋อ
นี่นาเจอ แมงคุดนี่ นี่กำลังกระโดดอยู่
โอ้ยมันคืออะไรมันคือพลั่วหรือเปล่า ใช่ไหมมันคือพลั่ว ตักดินเนี่ย พวกที่เขาใช้ขุดดินน่ะนั่นไงเจอละมันทำอะไรได้บ้างเนี่ยเอาขุดเหรอ
ใช่
โอ้นี่ไงขุดได้ด้วย
ไหนขุด
<laughs> ก็กดขุดไงนี่ไง
อ๋อ
แล้วขุดตรงไหนต่อเนี่ยมันมีสไลเดอร์
เห็นไหม
นี่ไงสไลเดอร์นี่
เย่ หาเจอแล้ว
แต่เราจะไม่ขึ้นนะเราจะไปตรงนู้นเห็นไหมเห็นตรงไกลๆที่เป็นวงกลมไหม
ไปกดกุญแจก่อนได้กุญแจมาแล้ว
นู่นน่ะ โอ้ใช่ได้กุญแจด้วยเดี๋ยวก่อนไปทางไหนต่อ
กุญแจไปเปิดล็อกที่
ปราสาท
ป๊าป๊าฟังเราก่อน
ตรงนี้หรือเปล่า
ปราสาทใช่ใช่
แล้วไปยังไงเนี่ย
อยู่นะ
มันไกลมากเลยนะเดี๋ยวป้าขอไปตรงนี้ดีกว่า
ป๊าป๊านะ ลงมาอยู่ข้างล่างแล้ว
เอาเหรอ ตามมาตามมา
นี่ ป๊า
ขอใช้กุญแจก่อน
นาราใกล้จะถึงแล้วนะ
เอาเหรอ
ใช่เราอยู่ล่างนี่
ทำไมไปไวจังเลย
เพราะนาราลงมาข้างล่างนี่ไง
โอเคเดี๋ยวตามไป
ขอตั้งกรงก่อนตั้งกรงเสร็จแล้ว นารออยู่มุมเรนโบว์นี่นะ
ได้เลย
ถ้าเป็นแมงสีอะไรเห็นไหม
นี่เดี๋ยวโอ้ตก <laughs> เดี๋ยวรอแป๊บนึงเก็บอันนี้ก่อน
มันมีบนโน่นเหรอ
ใช่
ว้าว นะ มันเห็นป๊าป๊าแล้วนะ
นี่ไงไปอยู่ด้านบนเนี่ย อุ้ยเหรียญหล่น
จึงจึงจึง ป๊าป๊านาราขึ้นไม่ได้เนี่ย
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวลงไปแล้วอุ้ยได้แมวตัวนี้ละ อ๋อถ้าเราสะสมครบเราจะได้แมวตัวขาวๆนี่แหละ
แมงอะไร
แมวนี่ไงแมวผีนี่ไง นี่เห็นป๊าไหมแมวผีตัวขาวเนี่ยเดี๋ยวขอไปเปิดกุญแจก่อน เพื่อที่จะไปดันต่อไป น่าจะใช่แล้วแหละเด็กน้อยหายไปแล้ว
ยังเดี๋ยวก่อนกำลัง
เด็กน้อยหายไปแล้ว
นี่ตกมาข้างล่างแล้ว
เอาเหรอ ได้ครบหรือยังได้ครบหรือยัง
ป๊าป๊าแต่อะไรยังไม่ได้ แมงแมวเลยอ่ะ
โอ้เดี๋ยวป๊าพาไปหา
อยู่ไหนอะแมงแมว
โอเคนะโอเคนะ ด้านบนด้านบนขึ้นมาตามมา นี่ไงเก็บนี่ นี่มานี่เนี่ยเห็นไหมเห็นป๊าไหมอยู่แมวเนี่ย
ไหน
มาตามมาตามมาขึ้นมาขึ้นมาข้างบนนี่ผ่านที่เป็นสไลเดอร์เนี่ย มาอีกนะแล้วก็ขึ้น ตรงไม้เนี่ยนี่
เหยียบนาทำไมเนี่ยเมื่อกี้
ไม่เหยียบ <laughs> แล้วมาเปิดกล่องก่อนเปิดกล่องก่อน
จึง
เดี๋ยวได้เหรียญได้เหรียญหรือยัง
ได้แล้วตกเหรียญตก
เดี๋ยวขอไม้ก่อน <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเข้าไปเก็บก็ได้
เหรียญตกเหรียญตก มาแล้ว เก็บเมื่อกี้แล้ว
นี่นี่นี่ มานี่นะมาที่ป๊าให้นะ โดดลงเลย นี่ อย่าโดดเลยนะโดดเลยลงรูนะ <laughs> อ่ะหมุนไปเก็บ เก็บก่อน
ว้าว
อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง กระโดดเปิดกล่องก่อนโอเคเรียบร้อยครบหรือยัง
แล้วเราไปเปิดกล่องอันนั้นได้หรือยัง
เดี๋ยวค่อยเปิดหัวกะโหลกเราครบหรือยังใช่แล้วต้องลงไปก่อน
แต่ลาลืมไป
นั่นต้องเก็บให้ครบ
ลงมาแล้ว
นี่ไงนี่ไงตรงเนี้ยตรงที่แบบป้ายืนอยู่เนี่ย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 
อุ้ยมันมีข้างล่างอีกด้วยมีกล่องสมบัติมานี่ก่อนสิ
ไหนไหนโอ้
มาหาแล้วก่อน
เดี๋ยวก่อนมาตรงนี้ก่อน
ให้มาทำอะไร
มาที่ตัวนี้ก่อน
มันตกไป
มาที่ตัวแมวผีก่อน
ไหน
เราเหลือกี่อันน่ะ
แมว
ของนาราเหลือกี่อันเดี๋ยวแป๊บนึงอย่าเพิ่งไปเราต้องดูเนี่ยมีเลขอะไรเลข4ขาดอีกอันนึงหนูต้องไปหาอีกอันนึงเจอไหม
นี่ มีแมงน่ากลัวอีกด้วย นี่ดูก่อนดูก่อนป๊าป๊าหลอนมาก
ไหนเอ่ย เนี่ยเราต้องไปหาตามมาก่อนถ้าเห็นตัวที่เป็นหัวกะโหลกอ่ะเราต้องหยุดเลยนะเราต้องดูก่อน
ป๊าป๊านะขอเปลี่ยนเป็นตัวแมงอื่นบ้างสิ
เปลี่ยนสิเปลี่ยนเป็นอะไรล่ะ
ขอเป็น แมงมุมละกัน
โอเค นี
ป๊าป๊ากด่นี่ใช่ไหม
ใช่แล้วทำไมชอบแมงมุมโดดไกลเหรอ
ใช่ป๊าป๊า
ใช่แล้วต้องเปลี่ยนเป็นดาบแล้วมันถึงจะแบบผ่านได้โอเค
แมงมุมดีกว่าป๊าเคยมามุมนี้ไหม
เคยมาแล้ว นาราต้องหาตัวที่เป็น หัวกะโหลกอะหัวกะโหลกอะได้ไหมหัวกะโหลก
ยังหาไม่เจอเลย
อ๋อยังหาไม่เจอเหรอ
มันลงน้ำไหมล่ะ
เดี๋ยวคันนี้คัน เดี๋ยวป๋าไปตรงนี้กันเออโดดโดด <laughs> ตายไหมเนี่ย โดดไม่ขึ้นเลย เดี๋ยวก่อน เอาไงดี
กระโดดกระโดดอยู่
โดด โอ้โหมันต้องมีอะไรแน่ๆเลยมันจมน้ำไหมเนี่ย
ป๊าป๊าลากขึ้นมาบนบกแล้ว
ลองเปลี่ยนเป็น อะไรที่
ตัวมันใหญ่หรือเปล่า
เป็นอด็อกดีกว่าอด็อกไปได้ไหมอด็อกโดดไกลไหมเนี่ย
เนี่ย
โอ้ยมันเกินไปมันมีกล่องข้างบนนู่นไงเผื่อมันจะมีตัวเจ๋งๆอ่ะ โอ้ย
อะไร
ตกน้ำ หรือว่ามันมีทางอื่นหรือเปล่า ทำไมมันโดดยากจังเลยตรงนี้ มีหีบตรงนี้ด้วย
ไหน
มันได้อะไร ปลดล็อกอุ้ยได้ตัวอะไรไม่รู้ นี่ป๊าได้ตัวอะไรไม่รู้แต่นาราต้องไปเอา ไม้ก่อนไปหาไม้ก่อน
ป๊าป๊า
หนูมีไม้ไหม
ได้แมงอะไรอ่ะ
แมงสีชมพู
ได้มุมไหน
หนูต้องไปหาไม้ก่อน
แต่นาราเคยเห็นว่าไม้มันอยู่มุมนี้นะ
ใช่หนูหาไม้ได้ก่อน หาได้หรือยัง
นี่คืออะไร ข้างล่างนี่คืออะไรมาดูหน่อยสิ อ่างเจออ่างแล้ว
ไหน ต้องไปหาไม้ก่อน
อ๋อต้องไปหาไม้ก่อนเหรอ
ใช่หาไม้ก่อนแล้วเอาไปให้อด็อกอะ แล้วหนูจะได้ กุญแจมาได้พร้อมเหรียญด้วย ถ้าหนูได้กุญแจนะหนูก็จะสามารถเปิด หีบสมบัติได้ไง
เจเหรอ
ไม่ใช่กุญแจตรงนี้นะ <laughs> ได้ไม้หรือยัง
ยัง
ป๊าป้าเห็นเนี่ยตอนที่ป๊าป้ายืนเนี่ยมันจะมีไม้อยู่อันนึงไม่รู้ในร้าน
อุ้ยตก
มีหรือเปล่าเอาตกไปทำไมข้างล่างมันต้องสู้กับตัวนี้หรือเปล่า เอาตกข้างล่างเหรอ อุ๊ยโดนอะไร ต้องเอาอะไรสู้อ่ะ เดี๋ยวสู้เอง
เรากลายเป็นดาบแล้ว
มาเดี๋ยวช่วย
ได้ตังค์แล้ว
เอ้า เหรอ
เว้ย อุ๊ยเจอแมงนี้แล้ว
ป๊าได้กอดพื้นละ แมงอะไรเอ่ย
เราก็ต้องมาซ่อมตัวนี้อีก เดี๋ยวนาขอไปต่อสู้กับงูก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวช่วยนี่ช่วยต่อสู้กับผม
อุ๊ย
มันได้อะไรเนี่ย โดนฉก อุ้ยอุ้ยอุ้ยว้า เด้งเลย
ป๊าป๊านาราตาย
เริ่มใหม่
นาราตกไป
เดี๋ยวก่อน สู้กับงู เอื้อ
ป๊าป๊าอยู่มุมข้างบนใช่ไหมเรือมามุมเดิมอ่ะ
เด็กไปหาเดี๋ยวป๊าไปหาไม่ต้องลงมา
นาจะไปช่วยล่างูอ่ะ โอเคไหม
อุ๊ยมันน่ากลัวมากเลยนะ
ป๊าป๊ามุมเมื่อกี้เราไปมุมไหนอ่ะป๊ามุมเมื่อกี้เราไปมุมไหน
ลงทาง เฮ้ยมีอะไรด้วย อ๋อมันมีลิฟต์ตรงนี้เหรอเฮ้ยมันมีงูอยู่ตรงนี้ มาดูละ มันสามารถขึ้นไปได้ไหมเนี่ยอ๋อมันมีบันไดอยู่ นี่ไงมีบันไดอยู่ แต่ขึ้นไม่ได้หรือเปล่า เอ๊ะ เราควรต้องเป็นแมงอะไรเนี่ย แมงนี่เหรอ
อุ๊ยตาย
ตุยบันได ขึ้นบันไดไม่ได้อ๋อ ก็มันเป็นบันไดไม่ใช่เหรออ๋อนี่ไงนี่ไงได้ละ อ๋อ
ป๊าป๊าเมื่อกี้เราไปมุมไหน
อุ๊ยอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ยนี่ไงที่อยู่อ่ะ
อุ๊ย ตาย
ตาย <laughs> อุ๊ยตายทำไมตายง่ายจังเลย แล้วหนูจะได้กุญแจเยอะแยะแล้วหนูต้องเก็บกุญแจเยอะๆด้วย
ป๊าป๊ากดไหน
ไหนเอ่ย นี่ไงสติ๊กตัวนี้ นี่ ได้กุญแจหรือยัง
กุญแจเหรอ
ใช่มีกุญแจไหม
ขอดูก่อน ขอเอากุญแจของป๊าป๊าก่อน
แล้ว
อุ๊ย ป๊าป๊า ลองมามุมนี้สิ
ตรงไหนนะ
นี่ เดี๋ยวนะ ขอเปลี่ยนตัวก่อน
เป็นอะไร
ดาบ เพราะว่าเผื่อมีแมงอะไรไม่รู้ เดี๋ยวนะต่อสู้เอง
โอ้โหเก่งจังเลยเด็กคนนี้
มุมนี้ไม่มีอะไร อุ๊ย มี
จะมีอะไรนะตรงเนี้ยมันนั่งได้ด้วยอุ้ยพาป๊าป๊าไปไหนเนี่ย
รอด้วยสิ
โอ้ยมีฟักทอง
พานาราด้วย มีฟักทองเหรอ
ใช่ข้างในมีฟักทองเห็นไหม
เห็น
เดินตามมาเดินตามมา ฟักทองยักษ์ด้วย นี่มีสไลเดอร์ด้วยแต่มันยังไม่ลงไปดีกว่า ต้องเดินขึ้นมาก่อน ตามมาตามมาไวๆอันนี้คือลาวาหรือเปล่าไม่ใช่มันเหมือนข้าวโพดเลยเข้าบ้านเข้าบ้านตรงนี้ก็จะมี หีบสมบัติใส่กุญแจก่อน เจออะไรนะ
เอา
โอ้ยได้แมงอะไรเนี่ย
น่ารักกดของป๊าป๊าตอนที่ป๊าป๊าเปิดด้วยอ่ะ
เอาละได้เหมือนกันเลย
ใช่
<laughs> แมงกิ้งก่าเหรอ มันเหมือนกิ้งก่ากำลังออกไข่เลย
ใช่ ป๊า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 
ไหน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 
เดี๋ยวนาจะพาไปนะมุมที่ จะเป็นรางรถไฟอ่ะนาราคิดว่าแล้วก็เจอสมบัติ
หนูมีหรือยังนารามีหรือยังกุญแจ
มีอะไร
มีกุญแจหรือเปล่า
ป๊าป๊าเปิดเองก่อน
เอาละ
ถึงจะกดตาม
เดี๋ยว ขอใช้กุญแจก่อน อ๋อได้เฮลิคอปเตอร์ด้วยแสดงว่าตัวนี้บินได้ได้เลยเดี๋ยวป๊าป๊าไปช่วยหากุญแจก่อน
ว่าไปมุมรถไฟก่อนแล้วก็ค่อย
เราไปหากุญแจข้างล่างดีกว่า
โอเคโอเค ขอลงสไลเดอร์ไปละกัน
โอเคเดี๋ยวป๊าป๊าโดดลงไปเลย
ไม่กลัวเหรอนั่น
ไม่เอาแล้วไม่ลงแล้วสไลเดอร์น่ากลัว เดี๋ยวเข้าไปตรงนี้ก่อนแป๊บนึง
วี ลงไปแล้ว
ว้าวตาย โดดลงมาแล้วเห็นไหม
ตัวนาเป็นไรเนี่ย
นี่ป๊าป๊าเจอ stick อยู่อันหนึ่ง
จริง
เนี่ยอยู่ตรงนี้ stick อยู่อันหนึ่ง
อุ๊ย นาราเจอป๊าป๊าแล้วแต่นาราก็เจออันนึง
อยู่ไหนละ เก็บ stick ไว้ก่อน
เป็นกล่องสมบัติ
เหมือนตรงนี้เคยมานะ คุ้นๆว่าเคยมานี่ไงองุ่นนี่ไง
ใช่ เคยมาเว้ย
ต้องใช้ดาบเหรอ
ใช่เพราะว่านาจะไปงู
นี่ไงมีตามป๊าป๊ามาดีกว่านะ
ป๊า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 นาราอยากไปล่างูอ่ะ
เดี๋ยวไปตุยอีกหรอกตามมาตามนี่กัน
เอาก็นากลายเป็นดาบแล้วเนี่ย
ตามมาก่อนตามมาก่อน
อุ๊ยอยู่นะ ยังไม่ได้ตามเลย
เร็วๆนี่คืออะไร
จึง อุ้ยมันกินอะไรด้วยอ่ะ
ทารกสีเขียว มันเป็นปืนใหญ่
ป๊าป๊าอยู่ไหน พ่ออยู่ไหน
มาที่รถถังอ่ะจะเจอปืนใหญ่ โอ้ยเราจะเจอมตัวเจ๋งๆด้วย
ป๊าป๊ากดไหน นี่
ไหนเอ่ย กดเป็นตัวเหลือง
นี่ใช่ไหม
ใช่ ขึ้นมา ยิงขึ้นมาเลย
ว้าว
ยังไม่มียังไม่มีนี่นี่นี่มาก่อนมาตรงนี้ก่อน เดี๋ยวป๊าป๊าพาไปหา
ไอ้ทำอะไร
เดี๋ยวป๊าป๊าพาไปหานี่ก่อนหากระสุนก่อน
อุ้ย
เก็บกระสุนมาหรือยัง
ตก
ตุยไหมน่ะ
ไม่ตุย
เนี่ยเก็บกระสุนมาแล้วก็มาตรงนี้มาเรียก
เก็บกระสุนมาแล้วป๊าป๊าอยู่ไหน
นี่ไงมาที่รถถังสีเขียวอะ เจอไหมเจอไหม
กำลังกระโดดข้ามก้อนหินดู
ข้ามได้ไหม
ไม่ได้
มันไม่ได้นะมันต้องอ้อมมาอีกด้านหนึ่ง เดี๋ยวจะไปรับรอตรงที่อด็อกอ่ะเออ ว้าวหันมาสิหันมาสิเจอป๊าป๊าไหม ยังมีก้อนหินอยู่เลย อุ้ย
เห็น
โดนอะไรอ่ะ
ป๊าป๊าน่าเห็นป๊าป๊าแล้ว
ข้ามได้ไหม เดี๋ยวป๊า
ได้เสียง
เป็นงูหรือเปล่า นี่ป๊ามาละ
ป๊าป๊าน่ารักได้เสียงอย่างนี้ด้วยอ่ะ
เหรอ
หรือว่าเราก็ นาราอยากจะไปฆ่างูจัง
มาตรงนี้ก่อน มากับป๊าก่อนป๊าจะพาไปหา
เดี๋ยวก่อน
อุ้ยทำไมแบบพัด วิ่งแปลก
ป๊า
ๆนี่
ตอนนี้ป๊าป๊าอยู่ไหน
นี่มาตรงนี้มาตรงนี้เห็นไหมป๊าอยู่ตรงนี้ข้างล่างเนี่ย เนี่ย ป๊าต้องเดินมาตรงนู้น โดดมา
จึง
โดดมาอีก
จึง
โดดมาตรงนี้ โดดมา
จึงอุ้ยตกตาย
โอ้ปลาตายเหมือนกัน <laughs> ตุยนะ ขอลากันไปก่อนนะครับกับเกมนี้คราวหน้าจะเล่นเกมไหนติดตามชมกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับน้องนาราด้วยนะบ๊ายบายป๊าป๊ากับน้องนาราไปก่อนนะครับ